ปลายสายตรงนี้ก็คือจะต้องต่อเข้ากับระบบน้ำ แต่ในที่นี้แอดมินไม่มีตัวระบบน้ำแอดมินก็จะเลือกเป็นปิดวาล์วแทนนะครับ เพื่อให้คุณลูกค้าได้ทราบว่าการทำงานของตัวปั๊มเทสท่อเนี่ยใช้งานกันยังไง หลังจากที่เราต่ออุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหมุนตัวปุ่มไล่อากาศตัวนี้นะครับ ออกสักครึ่งรอบหรือไม่ก็หนึ่งส่วนสี่รอบ แล้วหลังจากนั้นให้เราทำการปั๊มไปเรื่อยๆ จนน้ำมันเต็มให้มันไล่อากาศออกให้หมด หลังจากที่น้ำเต็มเก็บไปตรงปุ่มไล่อากาศนะครับ มันจะมีน้ำไหลออกมาจากรูตรงนั้น ให้คุณลูกค้าทำการปิดตัวไล่อากาศนะครับ ปิดให้สนิทเลย เราก็เริ่มทำการปั๊ม ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ จนเกจแรงดันเนี่ยไปจนถึงค่าที่เราต้องการวัดแรงดันนะครับ ขาทิ้งไว้สักครู่เพื่อดูเกนะครับ หากเกไม่ตกก็แสดงว่าตัวระบบน้ำของคุณลูกค้าเนี่ยไม่มีการรั่วซึม